ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นิวจะมาเล่าให้ฟังว่านิวเคยวางแผนนะคะ ให้สามีมีโลกใบที่สองค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ด้วยนิวเห็นข่าวตามฟีดตอนนี้นะคะ เป็นคู่รักดาราต่างวัยเนาะ จริงไม่จริงนิวไม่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 ขอแบบการันตีเนาะ แต่ตามข่าวที่นิวเห็นตามฟีดขึ้นมาทาง TikTok นะคะ ก็จะมีการ พูดประมาณว่าทางฝ่ายชายนะคะ ตอนนี้เขาหย่ากันแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือเขาหย่ากันแล้ว ทางฝ่ายชายมีขอ คือขออดีตภรรยามีโลกใบที่สอง แต่ด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่า นิวไม่แน่ใจที่เขาเลิกกันนะคะ แต่ใดๆเลยเราตัดเรื่องของเขาไว้ค่ะ แต่ประเด็นมันมีว่าไอ้คำว่า ผู้ชายขอมีโลกใบที่สองก็คือขอมีภรรยาอีกท่านอีกคนนึงนะคะ จะภรรยาน้อยหรือว่าเป็นภรรยาคนที่สอง อันนี้นิวไม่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 ขอระบุฐานะนะคะ มันก็เลยทำให้นิวคำว่าโลกใบที่สอง มันก็เลยทำให้นิวความจำนะคะ จาก สิบหก ปี ตอนนี้พี่ทารากอนอายุ สิบ หก ย่าง สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ปี ในอดีตกลับเข้ามาในสมองค่ะว่าครั้งหนึ่งนะคะ เอาจริงคือจะบอกว่าบ้าก็บ้า เพราะตอนนี้เขาคิดว่าเออความคิดเราก็แบบว่าติงตองนะคะ นิวเคยนะคะ วางแผน วางแผน อยากให้คุณซีเจมีโลกใบที่สองค่ะ ก็คืออยากให้คุณซีเจ สามีนิวนะคะ มีภรรยาน้อยค่ะ ด้วยความที่อันนี้นิวขอชี้แจงนะคะ นิวเชื่อว่าคนที่เป็นคุณแม่นะคะ จะเข้าใจเมื่อตอนตั้งท้องคุณจะฮอร์โมนคุณจะเปลี่ยน ฮอร์โมนในร่างกายคุณจะเปลี่ยน คุณจะมีความคิดที่ประหลาด <laughs> บางคนก็แบบว่าแพ้ท้องเหม็นสามี แพ้ท้องอยากจะทานนู่นทานนี่ นิวก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ฮอร์โมนแบบมีการฮอร์โมนเปลี่ยน บางทีก็นั่งร้องไห้เสียใจเห็นคุณสามีทำงานหนัก นั่งพิมพ์งานแบบหามรุ่งหามค่ำเนาะ ต้องไปสอนตอนนั้นคุณทีเจเป็นครู อาจารย์สอนคอมพิวเตอร์ไอทีให้กับ สอนโปรแกรมเมอร์ให้กับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่เด็ก เป็นอาจารย์สอนคอร์สต่อคอร์สทุกๆอาทิตย์เนาะ ซึ่ง ด้วยความที่เราท้องพี่ทารากอนนะคะ แล้วรู้สึกว่าเราดูแลเขาได้ไม่ดีพอ แล้วเขาต้องทำงานคอยดูแลเรา คอยแบบว่า support เราทุกอย่าง และเราทำอะไรไม่ได้เลย ด้วยความที่เป็นลูกคนแรกคุณเธอระวังมากเนาะ พยายามแบบว่า ปนเปื้อเปลทุกอย่างให้นิวเพื่อให้นิวรู้สึกแบบสบายสะดวกในการที่จะอุ้มท้องลูกคนแรกนะคะ ตรงเนี้ยมันก็ทำให้นิวรู้สึกว่าคือแบบ สงสารน่ะ เราเหมือนกับว่าณเวลานั้นเราคิดว่าเราเป็นภรรยาได้ไม่สมบูรณ์แบบ เอาสิฮอร์โมนของความเป็นคนตั้งท้องเป็นคุณแม่มือใหม่เนาะ ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ปกติตอนที่ไม่ท้องเราจะออกไปข้างนอกกันไปเที่ยวไปชิลๆกันสองคน แล้วก็ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆเนาะ ช่วงศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยก็จะออกไป hang out กันนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ด้วยความที่พอเริ่มท้องคุณทีเจไม่ไปไหนเลย คุณก็จะเฝ้าอยู่กับเรา เราก็รู้สึกว่าคือไปคิดแทนอะไปคิดแทนคุณเธอเขาเนาะ ก็เลยมีอยู่วัน <laughs> วันหนึ่ง มีมาวันหนึ่ง นิวโทรหาเพื่อนนะคะ รุ่นเดียวกัน เป็นรุ่นน้องอ่อนปีเนี่ยคนไทยเนาะ แต่เขามาอยู่ที่สวีเดนนานแล้ว โทรวางแผนให้เขามาชวนคุณซีเจไปเล่นอะสนุกออกไปข้างนอกไป hang out เงี้ยแบบ อะไรเงี้ย เพื่อนก็ให้ความร่วมมือนะ <laughs> ก็พาไป พาไปแล้ว แล้วเพื่อนก็ไปสารภาพให้คุณซีเจฟัง <laughs> แผนแตกคุณซีเจก็เลยเรียกนิวมา ปรับทัศน <laughs> สติ คุยว่าทำไมคุณคิดอย่างนี้ คือแบบ จึงถึงขั้นต้องไปหาหมอไปปรึกษาเพื่อ ทานยา ปรับฮอร์โมนอะเพราะว่าอาการของคนแบบว่าท้องเนาะหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้สึกอย่างเงี้ย จะต้องรู้สึกแบบมันจะมีอยู่แบบ ความความแปลกประหลาดของคน ที่อุ้มท้องแล้วแบบฮอร์โมนเปลี่ยนเนาะ จะเป็นก่อนบางคนเป็นก่อนบางคนก็เป็นระหว่างตอนตั้งครรภ์นะคะ บางคนก็เป็นหลังจากที่คลอดแล้วแบบดาวรู้สึกแบบฉันเป็นภรรยาที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบก็เลยอยากจะมีแผน ให้แบบว่าอยากจะสร้างโลกที่สอง ประเคนโลกที่สองให้คุณสามีค่ะ คุณสามีจับได้ก็เลยเรียกมาปรับทัศนคติแบบเครียดมากคุณสามี คุณสามีนิวเนาะซึ่งตอนนี้นิวมาคิดนิวก็รู้สึกเออฉันก็คิดไปได้เนาะนิวยังเล่าให้คุณซีเจฟังว่าเออเนี่ย มันมีข่าวนะมันเลยทำให้ฉันฉุดคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อสิบหกปีที่แล้วเนาะสิบหกจะสิบเจ็ดปีที่แล้วว่านิวครั้งจำได้ไหมครั้งหนึ่งนิวเคยคิดที่จะหาหาโลกที่สองให้คุณสามี <laughs> คุณสามีบอกว่าใช่มันแปลกมันแบบตลกมากเลยนะคุณซีเจก็พูดเนาะซึ่งอานิวก็ถามเขานะคะตอนนี้นะคะก็ถามเขา พอมีข่าวนี้ขึ้นมาก็เตือนฟื้นความจำนิวเมื่อ สิบหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วปัจจุบันนิวก็ถามเขาว่าแล้วคุณยังอยากมีโลกที่สองอีกหรือเปล่าเขาบอกว่า เขาคงจะไม่ละโลกเดียวก็ปวดหัวพอแล้ว <laughs> ไม่ขอมีโลกที่สองถ้าเกิดโลกที่แล้วคิดว่าคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่า นิวไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าลูกสาวเช็คนางตลอดนะว่านางไม่มีความคิดในนั้นเนาะถ้าเกิดว่าอ่าโลกที่สองก็คือ คงจะไม่ได้เกิดก็คงไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะคะอีกอยู่อีกมิติหนึ่งคงคงจะไม่คงจะไม่มีชีวิตอยู่ ที่จะไปเผชิญกับโลกที่สองเพราะว่าน้ำลินลูกสาวดุมากคุณจีเจเขาก็พูดเนาะซึ่งนิวฟังแล้วก็แบบเออ ขำเนาะ ขำความคิดตัวเองเนาะนิวเชื่อว่า เพื่อนๆที่อ่าเป็นคุณแม่เนาะ คนที่มีฮอร์โมนที่แปลกประหลาดเนี่ยจะเข้าใจว่าเออเนาะครั้งหนึ่ง ด้วยความที่ฮอร์โมนเปลี่ยนคือความคิด อ่ายังไงอ่ะ แปลกๆติงตองก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่บางทีคุณแม่ไม่ได้แพ้ท้องไม่ได้แบบฮอร์โมนเปลี่ยนบางทีคุณพ่อก็เป็นเนาะนิวเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะนิวก็อยากจะมาแบ่งปันคลิปนี้นะคะว่านิวเคยค่ะเคยวางแผนให้สามให้คุณสามีมีโลกใบที่สองค่ะจนคุณสามีต้องเรียกมาปรับทัศนคติค่ะว่า กรองเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ นึกแล้วก็ขำตัวเองสำหรับคลิปนี้นี่ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะขอให้รักกันนะคะปรับความเข้าใจคุยกันนะคะอย่าลิอาจไปมีโลกใบที่สองนะคะบรรดาคุณพ่อ ในมุมกลับกันคุณแม่ด้วยนะคะก็อย่าแอบไปมีกิ๊กโลกที่สองเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ชายคุณผู้หญิงด้วยนะคะก็ต้องซื่อสัตย์ ต่อคู่ครองของตัวเองเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ